สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่อง TT Fishing แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลากระแหทองเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคันที่ใช้เราลองเปลี่ยนมาเป็นคันชิงหลิวดูบ้าง คันที่เรารีวิวไปครับ ลองดูครับว่าจะได้ผลดีขนาดไหน โอ้มาทางกระสืออุ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โหตัวดีเลยครับ ใช้ได้เลยครับคัน งัดได้นะครับไซส์นี้ งัดได้ครับ งัดได้ ถือว่าโอเคอยู่ ปลายค่อนข้างแข็งอยู่ ขึ้นนิ่มๆเลย สอบผ่านครับอย่างนี้ เรามาชมกันต่อครับ อ่ามีขึ้นอยู่ เรียบร้อยครับ อุ้ยหลุด เอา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  สองตามมาติดติดเหยื่อยังอยู่เลย ลงไปเลย อื้อหือโฉบ ขึ้นมาโฉบหน้าด้าน โยนน้อยๆนะครับ สองเมตรสามเมตรเหมือนเดิม เรียบร้อย งัดปลิว หย่อนสองเมตรสามเมตรเหมือนเดิมครับ ไม่ให้ปลาหนีไปไกล ลอยไปตามน้ำ อยู่ตรงนี้แหละ ปกติถ้ามีปลาใหญ่ขึ้นแบบนี้ปลาซิวจะหนีนะครับ นี่ปลาซิวไม่มีปลาซิวเยอะมาก เรียบร้อยอู้ตัวดีกัน ไม่ได้ ได้ผลดีเลยนะครับคันชิงหลิว ดูกันยาวๆเลยครับปลาก็ยังมีขึ้นอยู่ เรากำลังจะยกย้ายปลาครับตัวดีด้วย ทิ้งไว้แป๊บนึงโดน เรียบร้อยโอ้โหตัวดี งัดสบายครับไซส์นี้ งัดได้ครับ วัดพัวนี่ติดเลย ถือว่าได้เลยนะครับจับเซตความรู้สึก ดีมาก เวลาปลากินโฉบไปนี่ ตอบสนองได้ดีมาก ทำให้เราทันนะครับวัดทันปลา เรียบร้อย แจม นี่ก็คันมันไกลมันทำระยะได้ไกลขึ้นนะครับ โอกาสที่เราจะไป ได้ตัวปลาก็ดีมันก็จะมากขึ้น แจ่มเลย ถือว่าสอบผ่านเลยครับ กับคัน คันนี้ซื้อมาร้อยสิบบาทนะครับ สั่งมาจากแอป ส่วนตัวผมว่าใช้ดีเลยแหละ เดี๋ยววันหลังเราจะลองเอาไปตก แบบชิงหลิวชิงชิงดู อันนี้เราตกแบบอาหารเม็ดนะครับ ลองเอามาแทนคันเบสที่เราใช้อยู่ ร้อย ปลาเค็ม เดินปุ๊บกินปั๊บปลาเค็ม ไปขึ้นไก่ซะแล้วทำไมไก่ เพราะอะไร เรียบร้อยครับ อุ้ย ตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหตัวดีด้วย โอ้โห หนึ่งตัว โอ้โอเค อืม อือหือ เรียบร้อยตัวเบลอเลย นี่ครับ เอ้ยหลุด นี่ครับ เริ่มเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่อง TT Fishing ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ที่เรามา test คันชิงหลิวก็โอเคเลยครับ สำหรับปลาไซส์ตัวใหญ่ๆก็ งัดได้นะครับงัดยกขึ้นมาได้เลย ปลายค่อนข้างจะแข็ง ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับใครที่สนใจก็ไปสั่งได้นะครับ ในเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์เราเนี่ยนะครับ คันนี้ก็ซื้อมาร้อยสิบบาท ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ โอเคเลยล่ะครับ แนะนำเลยครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับที่ต้องการ คันชิงหลิวมาลองหัดตก ใช้ได้เลยครับคันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ